นะ อย่าจะไปตั้งจำนะ
ได้หลายก็ ป่า
ว่าจะตั้งได้
ปีนมา จำจึมไม่ต้องได้ตั้งละฮะ
มันติดจำ
เอออุ้ย คนนี้เนี่ย ย่ำชื่อเกิบนะ ป่า
ขยำใส่เกือบกำลังว่าแม่นชุบเกือบ
เกิบตัวมันจะโต๊ะข้าง
โอ้โหถังปีนนะ อีกอะ
มันจะตายก็นี่มันแน่นล่ำ
มาตายตักน้ำนักตาย โอ้สูนไปกันนั่น
ป่า ลูกหูค่ะ
คำเดียวล่ำกึ่งคือละ
กึ่งคือ
กึ่งคู่